ดวงของชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนเมษายน 2567 นะ ได้ The Tower นะครับ ให้ระวัง มีเหตุบ้านนะครับบ้านที่อยู่อาศัยคุณเนี่ย ผุพังได้ซ่อมแซมได้รีโนเวทใหม่อย่างเงี้ยกำแพง มันพังลงไป นะครับหรือว่าหลังคารั่วอะไรอย่างเงี้ย นะครับอาจจะเกิดพายุฤดูร้อนเข้ามาแบบนี้นะ บ้านเสียหายผุพังนะครับ หรือตัวคุณเองนี่คือเสี่ยงต่อการตกงานแบบปุบปับฉับพลันด้วยอันนี้ก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะ เรื่องพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครทำพวกธุรกิจ วัสดุก่อสร้างอยู่นะครับถ้าเกิดคุณขายวัสดุก่อสร้าง นะครับหรือทำงานรับเหมาเนี่ย งานคุณมันจะมาในช่วง เดือนนี้แหละเมษายนนี้นะครับดวงมีเกณฑ์เดินทางด้วย นะครับเดินทางไกลไกลสุดคือต่างประเทศเดินทางไปเที่ยวหรือถ้าเกิดคุณทำอาชีพเกี่ยวกับทัวร์อยู่ นะครับ ช่วงเวลาซัมเมอร์นี่แหละ ลูกทัวร์นี่เข้ามาเยอะเลยนะครับ จะดีมากๆนะครับหรือพวกทำร้านอาหารก็ได้นะสถานบันเทิงต่างๆนี่คือช่วงเมษายนนี่คือเป็นช่วงกอบโกยของคุณเลย นะครับการเงินก็ยังมาดีอยู่นะครับ ได้ควีนเหรียญ การเงินเข้ามา คล่องมือเลยนะครับมีเงินเข้ามาใช้จ่ายคล่องมือเข้ามาและจ่ายออกด้วยนะครับยังเก็บไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องเอามาหมุนเรื่องธุรกิจหรือไม่ก็เอาไปทำเรื่อง นี่แหละเรื่องบ้านคุณเนี่ยอาจจะเป็นรถก็ได้ รถคุณอาจจะเกิดเสียเกิดซ่อมบำรุงในช่วงเวลานี้นะครับเงินมันก็จะออกไปด้วย ก็ถ้าเกิดใครทำพวก อาชีพ ปล่อยเงินอยู่แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้นะ ดวงชะตา ได้ The Emperor ก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การ สนับสนุนส่งเสริมนะครับ หรือถ้าเกิดคุณตกงานในช่วงต้นเดือนนี้นะไปปลายเดือนนี่คือก็มีคนมาอุ้มชูคุณ เนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวล นะครับหรือคุณอาจจะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติก็ได้ นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะ การเงินอย่างที่บอกคือเงินมันเข้ามาเยอะแต่ว่าให้ระวังมันเสียหายขาดทุนเนี่ย ต้องเก็บให้ดี นะครับเรื่องการเงินเนี่ย ช่วงปลายเดือนไปแล้ว เงินมันติดลบ นะครับก็แสดงว่าในช่วงเดือนนี้ใครทำธุรกิจอยู่นะก็ต้องเบาๆหน่อยนะครับ หมายถึงว่ามีลูกค้ามาก็อย่าเพิ่งเติม อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะ ค่อยๆทำไปนะครับ จะเป็นแบบนี้ หรือมันตั้งแต่ต้นเดือนน่ะมันได้ซ่อมได้แซมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเงินมันเลย ติดลบในช่วงปลายเดือน อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับวางแผนการเงินให้ดี นะครับ อย่าเพิ่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตัวนี้นะอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งให้ใครยืม นะครับชาวลัคนาราศีเมษ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ